เจ้าหน้าที่และทีมกู้ภัยยังคงเดินหน้าค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวออกจากซากตึกที่เกิดเหตุถล่มอย่างต่อเนื่องแม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายล่าสุดค่ะใหญ่ฝันดีหนึ่งในทีมกู้ภัยก็ได้ออกมาเผยเบื้องหลังการปฏิบัติหน้าที่ที่สุดทรหดผ่านทางเพจฝันดีฝันเด่นใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
สวัสดีครับแฟนเพจ <coughs> คนนี้เป็นเด่นคนใจใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับ เพิ่งได้ลงมาที่ฐาน
เทเอาใช่ ไม่ใช้ซ้ำ
ที่จุดพักคอยเวลาเรียก ก็ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ทีมเราร่วมภารกิจกับ หลากหลายหน่วยงานมากนะครับตามที่เห็น แล้วก็ เมื่อวานก็ต้องรับหน้าที่เพิ่มด้วยเป็นล่ามนะครับ ผม และเอมมี่เป็นล่ามให้กับอิสราเอลหนึ่งทีมใช่ป่ะ
อิสราเอลกับ USA
นั่นแล้วก็ต้องแบ่งทีมเป็นสองทีมก็เลยต้องมีผมไปด้วย แล้วก็ ระหว่างที่ไม่ได้เป็นล่ามก็ขุดคุย ทะลวงลวงแยก นะครับแล้วก็ยกแผ่นทั้งหมดกี่แผ่นนะยกเมื่อคืนนี้ที่โซนบี สี่แผ่น นะครับแต่ละแผ่นน้ำหนักประมาณ
15 ตัน
ไม่ถึง
ถึงอ่ะถามจริง
ถึงค่ะถึง
ไม่แผ่นใหญ่15 ตัน
อันแรกแผ่นแรกอันนั้นอ่ะ10 ตัน10แล้วก็มา12แล้วอันหลังอ่ะ15
โอเค ก็ เราก็เปิดลงไปถือว่าได้หลายชั้นนะเธอเป็นไงนะ ก็เจอโพรง แล้วก็ พยายามขุดต่อ นี่ มดไปหยิบถุงมือพี่มาให้หน่อยว่า ขนาดถุงมือก่อสร้างแข็งๆนะยังกระจุยเลย
เอามาดูสภาพถุงมือ นู่น
ไม่เหลือ และพวกถุงมือแบบว่า
อีกคู่หนึ่งพี่
และเรียกเลยพวกถุงมือเดี๋ยวกลับกล้องก่อน พวกถุงมือแฝดวางสิ นี่
ลุยลุยซุย
คือบางคนบอกว่า <coughs> ทำไมไม่ใช้ แหมเอาของกูไปใช้นะ ยังอีกยังยิ้มยิ้มอ่อน
ถุงมือดีๆก็มีอ่ะ
ก็
ยี่ห้อดังๆ
สวัสดีครับโอ้ยขึ้นไปข้างบนต่อ แล้วผมเพิ่งลงมา ใช่นั่นแหละเดี๋ยวจะพักก่อนสักแป๊บหนึ่ง ยัง ครับ โอเค นั่นแหละเดี๋ยวโชคดีนะขึ้นไปวันนี้ต้องมีได้เห็นออกมา โอเคแล้วก็เมื่อกี้ลงมาถึงก็ล้างจมูกเรียบร้อยเจอกันนะพี่ ต้องล้างเพราะว่าล้างปุ๊บออกมาเป็นก็เรียกเป็นผงสีเขียว <coughs> เป็นเมือกสีเขียว เป็นปูนอ่ะก็คือปูนสีเขียวที่จมูก ใส่แมสนะแล้วก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างสลับกัน แสบจมูกแสบคอมาก ฉะนั้นก็ ภาพรวมเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็น้องๆก็ยังเฝ้าอยู่นี่ ไอ้นี่ก็เพิ่งตื่น
เพราะว่าทุกคนเนี่ยอยู่ข้างบน
แต่อยากให้ดูกางเกงก่อนกางเกงก็ขาดไหนปวดอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยกางเกงขาดไม่เท่าไหร่แต่แพ้ปูนแล้วเรียบร้อย
แผลแดงเนี่ย
นี่
แผลแดงแล้วนี่โทษทีนะ ดู
กินปูร้อนกินปูร้อนขา
กิ
ร้อนท้องสิ
นปูนร้อนท้อง
เดี๋ยวก็
ร้อนท้องกันร้อนขาแทนแล้วเด้อ
กี่ชั่วโมงแล้วไม่ได้นอนบอกดิกี่ชั่วโมงแล้ว
ครบแล้วครบประมาณ30เอ้ยมาไม่ดิ
ของหนู28
ไม่ใช่เพราะว่านอนวันละ2 ชั่วโมงมาตั้งแต่เกิดเหตุ วันนี้เป็นวันที่ 7 วันนี้ยังไม่ได้นอนดิ
เอาวันนี้สิเอาแค่วันนี้ เอาแค่เมื่อวานถึงวันนี้เนี่ย
วันละ2 ชั่วโมงอ่ะ
หักไปวันละ2 ชั่วโมงอ่ะ
แล้วข้างบนค่อนข้างที่จะอันตรายมากนะครับ
ก็7 วันนอนไป 14 ชั่วโมงอ่ะ
เพราะ มันคมมาก เนี่ย แต่โชคดีที่กางเกงมันหนานะไม่งั้นก็เย็บแน่ๆ หมายถึงว่า ต้องเย็บแบบแผลแต่นี่ไม่ถึงข้างในนะครับ ต่อ
หมอไม่เอามีหมอนวดไหม หมออย่างนี้ไม่เอารักษาตัวเองได้มีหมอนวดไหม
โอเค ก็
เมื่อวานมี
อยากโดนนวดมากเลย
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราก็คงอยู่ช่วย ค้นหาต่อไป
ไม่ท้อไม่ท้อ
นะครับไม่ท้อไม่ถอย
ไม่ท้อเราไม่ท้อ
ไม่นอน นอน
นอน
<laughs> ต้องนอนเดี๋ยวหาที่นอนแถวๆนี้มีอยู่นี่เพียงนั้นหน่อย
แต่ว่า บอกเลยว่าไม่ท้อเพราะว่ามีความหวังมาก
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเรียก
อยู่ด้วยความหวังสุดๆ
ถ้าเกิดเขาเรียกปุ๊บว่าเจอเป้าหมายเนี่ยเราจะได้ขึ้นไปช่วยได้ทันเลย
ที่เห็นเราหยุดตอนนี้เราไม่ได้หยุดทำงานนะเพราะว่าเรามีคนสลับกันตลอดใช่
สลับทีมอื่น ไม่เคยหยุด
เราไม่ได้หยุด ไม่เคยหยุด เราสลับกันตลอด
ครับ โอเค พี่ๆทานอะไรเหตุใดถึงอดทนจัง
อันไหนนะคะ
เขาคอมเมนต์มา มะม่วง
มาม่วง
มะม่วง
มาม่วงเปรี้ยวเปรี้ยว
อาม่วง
กินจนปวดท้องเลี้ยว
แล้วก็ ยำหม่อง
อย่ามง แต่ต้องขอบคุณอะไรนะน้ำมันเหลืองน้ำมันเหลืองอ่ะ
ไอ้มีใครจะ เอาถุงเท้ามาให้นะที่รองเท้าถุงเท้าเน่ามากเลย เอามายัง เอามาดูดิยาวว่าหนาป่ะ ไม่เอาอยากใส่ถึงคอมันจะได้ไม่เป็นนี่
จะได้ไม่โดนฝุ่น
เอารองเท้ากูมาโชว์บ้างเลยว่ามันเป็นไง หมูเด้อไม่ได้คู่นี้นะต้องมีเย็บ เยอะ อุ้ย
เตะบอลเลย
ใครให้มานะ
ไม่ยาวแต่มันบาง
โอเค
3 โหล 3 โหล แล้วก็เดี๋ยว
อร่อย
จะมาอีก 10 โหล
เก็บไว้เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนบ่อยแล้วเพราะไม่งั้นมันเน่า
แล้วก็แบตเตอรี่ เดี๋ยวเขาดูให้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวถุงเท้าคู่นี้ยืมแสบมาเดี๋ยวทิ้งเลย เมื่อกี้พิสูจน์ทราบแล้ว อย่าคืนเขา
มันบูด
มันบูด มันสมาเกต
เย็นไหมพี่ เย็นไหมพี่ ไอ้สเปรย์เย็นอยู่ไหน เดี๋ยวไปแล้ว
โอเคนะครับ โอ้ยแต่เมื่อกี้หมวกนี่ โคตรสมบูรณ์สมบัติเลยนะไม่ได้ใส่หมวกนี่หน้าแหกไปหลายดอกนะไอ้เหล็กเส้นที่ตัดอะ
โดนหมด
โคตรคมเลยอะ ไอ้ฝรั่งอะเดินเข้าไปแล้วหลบไม่ทันนะตอนขึ้นอะไม่รู้โดนคอป่ะ ดูหมวก ไม่เดี๋ยวให้ดูหมวกเดี๋ยว ฝุ่นเยอะมากเลย เนี่ย อุ้ยล้าวเลย ล้าว โอเค ตอนนี้ก็เหลือ เจ้าหน้าที่นะครับเขาก็ทางสรพกทมเขาก็สับเปลี่ยนกำลังกันมานะครับ ภาพรวมประมาณนี้เดี๋ยวผมพาให้เดินไปดูนี่หน่อย <coughs> เมื่อเช้าเหมือนจะมีฝนดีนะฝนไม่ตก ตอนนี้ด้านบนก็ยัง ทำอยู่นะ ของผมดูโซนข้างหลังนี้ หลังนี้ <coughs> นี่ ก็อยากจะบอกว่าไม่ง่ายเลยนะครับ บางครั้งเราเห็นเป้าหมายแล้วเนี่ย เรายังใช้เวลาแบบ หลายวันเลยแหละ กว่าจะเข้าถึงตัวนะครับ ถึงร่าง <coughs> แต่อย่างที่บอกเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ จะพยายามนำร่างออกมาให้ ถ้าเกิดเสียชีวิตเราจะทำออกมาให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ โอเค ประมาณนี้ผมคงต้องไปนอนสักหน่อยหนึ่งก่อนแล้ว นะครับแล้วก็คงจะลุยต่อ ขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ <coughs> ทุกคนสุดยอดมากครับ ยอดมากจริงๆถือว่าเป็น ภารกิจประเทศไทยเลยนะครับ นี่ท่านผู้ว่าสวัสดีครับท่าน <laughs> คือท่านผู้ว่าชัชชาติก็ อยู่ตลอด นะครับ โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เคสที่ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ
อ๋อแล้วมึงบอกไม่ให้กูพูด
ไม่ใช่ไม่ตอนเย็นอะตอนกี่โมงไม่ใช่ตอนค่ำเนี่ยเคสแรกเลยที่เขาไป search อะ นั่นแหละ เจอมายังไหมอะ ยังครับยากมาก ยากมาก โอเคนะครับงั้นแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ
ดูสภาพเหมือนหนูแกล้งพี่เล็กเลยอ่ะ
เดี๋ยวลุยกันต่อครับขอนอนหน่อย
แม้จะต้องเจออุปสรรคมากมาย แต่เจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็ยังคงสู้ต่ออย่างมีความหวังว่าจะได้พบผู้ประสบภัยทุกคน ไม่ว่าพวกเขาจะยังมีชีวิตหรือเหลือเพียงร่างก็ตาม อีจันบันเทิงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ